อำเภอบ้านดุง
โอ้
ตำบลโพนสูงเด้อนี่เด้อ ตำบลโพนสูง
โอ้ เอาคือดีแท้รถเล่าเนาะ ซี้นแห้งก็ยังมีเอา ยาแก้ไอก็มี กาแฟฮ้อนก็มี
นี่ดิ
แปรงสีฟันก็ยังมีเอา หมากบกก็มีเด้อเดี๋ยวนี้
นี่เด้ นี่เด้
หมากบกก็มี โอ้ย ในมะขามขั่วมี ซื้อไปฝากเมียซะเนี่ยบ่นี่
เอาแม่
ข้าวคั่ว ปื้นข้าวคั่วก็ถุงใหญ่ ถุงจักบาทนี่
ถุงละ 15 บาท
ป๊าด เบิ่งข้าวคั่ว นี่แม่ อันนั้นยางมันจะขาดเดี๋ยวนี้นี่ครับนี่ นี่แม่ขายจักปีแล้ว
แม่ขายได้ อุ้ย หลายปีอยู่ดิลูก
เตี้ย
หลายปีอยู่ ประมาณ 2-3 ปีพุ้นล่ะ
โอ้ ฮะ
ลงขึ้น ลงก็ลง มันก็สิลงไปเบิ่งคือกันแหละ มันแล้วขายอีหยัง บ่แม่นว่าลงไปแล้วบ่ซื้อให้แล้ว
เอาก็ซื้อ ยังก็ซื้อ เก็บผักขี้เหล็กพร้อมเดี๋ยวนี้แม่แล้วนี่
โอ้ย เก็บอันนี้
อีหยังนั่น
ผักอันเก็บหามีผู้อยากกิน โอ้ ตำบักหุ่ง
ไอ้แม่ขายอีหยังนี่
ขายหลายแนวเด้
เอา โอ้ คือดีแท้เอา
ขายหลายแนวเด้ลูก
เตี้ย
อยากหยังก็มาเปิดเบิ่งทางพี่
โอ้ เป็นรถยู้พี่น้อง ผมก็หัวแต่เคยเห็นนี่แหละ ผมขี่ผ่านผมเลยโง่กลับขึ้นมาเบิ่งซั่นเด้
นี่มาเบิ่ง มาเปิดเบิ่ง
โอ้ คือดีแท้
ให้ลูกอยาก
แม่มีฮอดน้ำ
หวายก็มี น้ำก็มี เอ็มร้อย โค้ก คาราบาวแดง คันอยาก
โอ้ คือดีแท้ แม่เบิ่งในถังโฟมพี่น้อง มีหมดทุกอย่างเลย
แม่ก็หาไปตามนิทานตามเรื่องไป โอ้ ซั่นน่ะลูก หาเลี้ยงหลานแม่ลูกหลาน หาเลี้ยงหลานหน่อยแม่
นี่ก็อยู่ซื่อเนาะ
แม่น
แม่คือเฮ็ดดีแท้เอา
อยู่ซื่อๆก็บ่ได้เด้
โอ้ ลูกอมก็มี มาม่าก็มี แก้ว แก้วก็มีพี่น้อง ข้าวคั่ว ปื้นข้าวคั่วก็ถุงใหญ่ ถุงจักบาทนี่
ถุงละ 15 บาท
ป๊าด เบิ่งข้าวคั่ว นี่แม่ อันนั้นยางมันจะขาดเดี๋ยวนี้นี่ครับนี่
ใช่ล่ะ
นี่แม่มาเบิ่งในเปียงนี่
บ่เป็นหยังดอกลูก
มันดิเหี่ยแตก
แม่สิเอาถุง
เอายางมาเปลี่ยนแน่นี่ ยางมันแต่ นี่แม่ ยางมันจะขาดแล้วนี่แม่เอา โอ้ย อยู่ไปอยู่ไม่ขาดปูก็ขาดขึ้นตลอดเว้ยเนาะ
ต้มบักถั่วดินนึ่งมันแก้วนี่เด้อลูก
โอ้ นึ่งมันแก้ว
อยากหยัง น้ำฮ้อน กาแฟฮ้อน กาแฟ
อันนี้ต้มเองบ่ครับนี่
แม่น
กาแฟฮ้อนก็มี
นี่เด้ กระติกน้ำฮ้อน
เอา เอาอีแม่คือดีแท้
อันนี้ก็ลายเซ็นเบิ่งเลยลูก
เต้ อันนี้คนเซ็นไว้ตินี่ โอ้ย มันนี่เก็บได้บ่ล่ะ โอ้ย กาแฟฮ้อนก็มีเอา บักถั่ว บักถั่วถุงจักบาทครับ
ถุงละ 20
บักซาว ถุงละ 20 พะนะ
มีเด้อ เพิ่นอยากขาย
โอ้ หวายก็มี กล้วย กล้วยก็มีพี่น้อง อีหยังแหน่ พริกแห้ง แปรงสีฟันก็ยังมีเอา สลับแปรงสีฟัน นี่ แปรงสีฟัน อีแม่ชื่อหยัง
แม่ไพ
แม่ไพ
จ้ะ
อีแม่อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านนี่ล่ะ พู้นเฮือนแม่ บ้านแม่ ทางออกบ้านอ้อมกอ
เด้
ทางพู้น
อำเภอหยังเกาะ อำเภอบ้านดุงแม่นบ่ครับ
อำเภอบ้านดุง
จังหวัด
บ้านปากดง
บ้านปากดง
อำเภอบ้านดง
โอ้
ตำบลโพนสูงเด้อนี่เด้อ ตำบลโพนสูง
โอ้ เอาคือดีแท้รถลาวเนาะ
นี่ยาแก้ไอ
นี่พี่น้อง ยาแก้ไอก็มี ยาเส้น
มีผู้ไอนั่นแหละ
นี่หน่อไม้ก็มี เอา
หน่อไม้หวาน
ว้า หน่อไม้หวานนี่ต่างหาก
ถุงละ 20
อันนี้ผักหยังเกาะอีแม่นี่นะ ผักกัน
จอง
ผักกันจองก็มี เฮ้ย ลาวก็เฮ็ดดีแท้ เอา หมากฮูน หมากเวอ หมากนาว หมากแตงก็มี
มะกรูด
มีว่าซี้นแห้ง จะสิว่า
อิหยังเกาะ
ซี้นแห้ง
ซี้นแห้งก็ยังมี เอา ไอ้แม่คือเข้าท่าดีแท้วะ โจ๊ก นี่พี่น้อง โจ๊ก ผู้ใดกินโจ๊กฮ้อนๆก็มี หวายก็มี โอ้ย เข้าท่าคือดีแท้วะ ผมนี่กินนี่ยังดีเนาะ
เอาไหม เอาไหมลูก แม่ถัง
แม่เอาอันนั้น
ซอยแม่นะ
เอาบักถั่วกินเป็นทางไหม
อีแม่เอาหมากถั่วถุงหนึ่งเอา
มันแจ่วกินบ่
มันแจ่วกินบ่เป็นนะ ผมเป็นเบาหวานตัว
บ่ อุ้ย แม่คือกันเด้
เต้ <laughs> ผมบ่เล่นนะซื้อ
แม่ก็มีเบาหวาน
หมากถั่ว หมากถั่ว 20 บาท เอาถุงหนึ่ง เอา ผมอยากเบิ่งอัน ผมอยากกินกาแฟฮ้อนแม่แม่
เอา อยากกินก็ได้กินตัว
โอ้ กาแฟฮ้อนก็มีพี่น้อง
เอาไป เอา
โอ้ สุดยอดอีหลีวะ อีแม่ลาวก็เฮ็ดดีแท้ เอา นี่
หวานนี่ที่ว่านี่คือมันหวานเลย แล้วก็กินบ้าง
นี่เห็นบ่
เขียวหรือแดง
เอาอีหยังวะ เอาแดงก็ได้ครับ ผมกินสามกระป๋องแล้วมื้อนี้
ผู้นั้นเอาบ่
อันนั้นลาวบ่กินกาแฟตัวนั้นเนี่ย ความดันลาวขึ้น ลาวกินบ่ได้
แม่ก็กินบ่ได้เด้
เจ้
มันมัดหัวใจแม่แม่สั่นนะลูก คันกินแล้วสั่นนอนก็บ่หลับ เบิดคืนเบิดวัน
เป็นจั่งซั้นเนาะ แก้วจักบาทนี่
แก้วละ 10 บาท
เออ แก้วละ 10 บาท เอ้า คือเอาถืกแต่ มื้อหนึ่งอีแม่ขายได้จักบาท
ก็แล้วแต่มื้อมัน ห่าลางมื้อก็ได้ 200-300 400 200 แล้วแต่มื้อมันแม่ลูก
ก็ดีแต่ผู้เฒ่าเนาะ อีแม่อยู่ไปไกลบ่ครับนี่ อยู่ไปจากบ้าน
อยู่ไปแต่บ้านเฮานี่ล่ะ
เจ้
ขายนำบ้านเฮา ซอยนั่นซอย
ออกกำลังกายไปเนาะแม่
แม่น
เฮ้ย แม่คือดีแต่ว่า เบิ่งพี่น้อง สิเป็นรถยู้เด้ครับ เบิ่งรถยู้อีแม่แล้วนะ บักพร้าวก็มี เอาเบิ่ง น้ำมันหมูก็มี อีหยังนี่ หัวปลีก็มี โอ้ ปลีกล้วย
บ้านมีน้ำมันพืชบ่แม่ใหญ่
เออ
มีอยู่
โอ้ย หมากหมากก็มีกัน หมากหมากผู้เฒ่า
หมากหมาก
ส้มก็มี
ส้มหมู
เขาก็เฮ็ดดีแท้ นี่ เบิ่งวิธีแม่ลาวอัน เบิ่งเงินยังเงินแต่มีฮอดอันกาแฟฮ้อนเลยนี่ โอ้ ก็คิดดีแท้วะเนาะ นี่แม่เขาท่าดีอีหลีว่ะ
เฮ็ดไปซั่นล่ะลูกเอ้ย
ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะแม่เนาะ ออกกำลังกายไปเนาะ
มันบ่มีผู้จ้างเฮาเด้ เฮาเฒ่าแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับ
มกราแม่ก็ 70 ไปเด้
โอ้ ได้เงินอันผู้เฒ่าไปนี่
อุ้ย ได้แล้วเนาะ
เด้
69 แม่
ตอนนี้ให้อีแม่เฮ็ดกาแฟฮ้อนให้กินพี่น้อง ดีแท้ ผู้ใดถามหาหยังนี่ มีเบิดทุกอย่างบ่แม่
จ้า พอถามผงชูรสมันมีแต่ห่อใหญ่
ๆ เจ้ พุ้นน่ะกะติ มีบ่สีน้ำฮ้อน
ห่อละ 10 บาทบ่มี ก็เลยบ่ได้ให้เขา อันน้ำปลาแดกอันนี้
น้ำปลาแดกก็มี
แม่น บักบกก็มีเด้อ จ้ะ
บักบกก็มีเด้อเดี๋ยวนี้
นี่เด้ นี่เด้ลูก
เอ้า เว้าไป โอ้ย บักบกก็มี โอ้ย มีทุกอย่างอีหลีว่ะ เอ้า ยอมรับเลยว่ะ อยู่อุดรพี่น้อง อยู่อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุง บ้านปากดง ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
โอ้ นี่ผมสั่งกาแฟฮ้อน ก็มื้อนี้กินสามป๋องนั่นแหละ แต่ซอยอีแม่ซื้อดอก
มักน้ำหน่อยคือน้ำหลาย พอบ่ส่ำนั่น
เอาส่ำนั่นล่ะแม่ ที่ดีสิ เอา โอ้ มื้อหนึ่งได้มื้อละ 200 300 แล้วแต่มื้อ
แม่น แล้วแต่มื้อมันลูก
ผมเห็นอีแม่หลายเที่ยวเลยเด้ แต่ผมบ่ได้จอดซื่อ
คันฝนตกก็บ่ได้ขายที่ลูก จอด
เจ้
ฮ่มแม่ก็ขัดๆ เนาะ
โอ้ ฮ่มแม่ขัด
ฮ่มแม่ก็ขัดๆ
เออ ก็ค่อยเฮ็ดไป ปาไปดีกว่านอนอยู่ซื่อเนาะแม่
อยู่ซื่อๆ ก็บ่ได้เด้ลูก
บ่ได้แล้วเนาะ
อันนี้ก็ว่าค่าน้ำแน่แม่ใหญ่ ฌาปนกิจแน่แม่ใหญ่
เอ้ย ผมสอนแต่ฌาปนกิจเดี๋ยวนี้
ตายต่อกันลูกเอ้ย
โอ้ น่ะ แม่ส่งกาแฟ ผมบางอย่างผมมัก ผมประทับใจแต่ว่ามีฮอดอัน โอ้ย กาแฟฮ้อนอยู่เลย มันสิฮ้อนอีหลีบ่ล่ะนะ มันต้มมาแต่มื้อวานนี่ติ
อุ้ย
ฮะ
เอาซิมเบิ่งดูลูก
ใส่ซิมเบิ่งดู ฮ้อนบ่
นั่น นั่น
โอ้ย ปอบมันก็อีก
แม่ตั๋วเด้อ
โอ้ย ฮ้อนอีหลีล่ะ
แม่บ่ได้ตั๋วเด้อ
ล่ะเดี๋ยวซิมเบิ่งว่าบ่ดามฮ้อนอีหลีเด้ โอ้ ฮ้อนอีหลีว่ะ ลูกมาส่งไก่
โอ้ มาส่งไก่
เออ
โอ้ย ลูกเดี๋ยวเบิ่งแม่เว้าให้ฟัง แต่ว่าเขาบ่เป็นสีดิส่งไก่
เออ
เขาบ่เป็นคือรถลูกดิ เขาสิแอ้มเบิดไหมลูก
โอ้ คือรถเป็นตู้เย็นน่ะ เออ เออ แม่นอยู่
บวกกันที่สี่แยกมื้อนั้น โอ้ย
วาย วาย จังว่าซั่น
ลูกเอ้ย กระจกหมุนเอเล่อยู่
เอาถือไว้ให้นะ จักบาทละแม่ทั้งเบิดนั่น
สิบ่ 30 บ่
30 เด้
แม่น
มีหยังอีก 10 บาทบ่นี่ เอา มีหยัง 10 บาท มีบ่แนว 10 บาทสิซอย มันบ่มีแนว 10 บาทติ คือจังใด
มันบ่มีเลย มันมีบ่เลย
เฮ้ย แม่ว่า
มีอยู่ มีอยู่
บ่เป็นแนว เอาหยัง เอาคิดแล้วมันก็โดน 10 บาทลูกเดียวซอยนั่นน่ะ
นี่
เออ เอาแมงตะวัน เออ นั่น เอา เอาแมงตะวันก็เอาแมงตะวันนั่นแหละ มันต้องเอาไปทอนให้แม่ มันมาโหลดซอยแม่ไป ซี้นแห้งก็ เอา ปลาทูมีบ่
เอาปลาทูแม่หอยบ่บุนี่
ปลาทูก็มีอีกติเดี๋ยวนี้
บ่คือได้บ่นี่
โอ้
ใส่ดู
เอา ดับ
แม่บ่ปรากฏนี่
ปลาทู ฮะ
ไหว
ไหวจังได๋ เจ้าเห็นอีหยังบ่นั่น
อีหยัง
นั่นน่ะอยู่ในกระต่านั่นน่ะ
กระต่ามีหยังกระต่า
ไปพี้เบิ่ง เจ้าไว้หยังอยู่ในกะต่า เอา ไปพี้เบิ่งก็ดู
เนี่ย
กะต่าข้างล่างพุ้นนา
นี่ นี่ นี่ลูก
ไปพี้เบิ่ง ย่างมาทางพุ้น ไปพี้เบิ่ง
มีหอยเบิ่งด้วยนี่
ฮะ
เออ เห็นแล้ว
แก้บ่ เอาลาวบ่
แก้บ่
เออ มีเบิดอีหลี เอา
เอา
เอาพะนะ
เอาแม่จัก 10 บาทกันนะ
เอาซอยแม่จัก 10 บาทกันนะ มันเอาปอบมึงเอ้ยเนาะ
เอาเงินไปก็เบิดกันตัวอยู่
แม่จังบักสังมันมาถึงหม่องกันเนาะบัดนี้พี่น้อง เอา แต่ว่าลงของแล้วเลยล่ะครับผม
เออ
แม่ เอา
แม่งไป
มีฮอดแนวแก้
โอ้ย มีฮอดทุกแนวเว้ย
โอ้ มีทุกแนวอีหลีเว้ย เนี่ยมันถืกจัง
คันแม่บ่มี แม่สิได้เงินลูกบ่
เออ
บ่ได้เด้
แม่ มีหมดทุกแนว เอา กินเข้าไปโลด ลงของแล้วล่ะ บ่ขับรถอ่ะ โอ้ย แม่สุดยอดอีหลีว่ะ เอา มา
โอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องสิพาเบิ่งในถังอันนี้ นี่ ถังนี่ ถังนี้แม่เนาะ ขออนุญาตเด้อแม่ มีหมดทุกอย่าง เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่ม
นี่หัวสากกระเบือจะเนี่ยหลบ
โออิชิ น้ำเปล่า น้ำเขียว น้ำแดง เสือก็มี ช้างก็มี โอ้ มีหมดทุกอย่าง
ฮวงข้าวก็มี
ฮะ มีหยังเกาะ
ฮวงข้าว
ฮวงข้าวก็มี
แซ่บบ่เหล่าแม่ให้มันกิน
ครับ แซ่บครับ
โอ้
กินคำเดียวก็มันเดิมๆ นี่ก็
นี่พี่น้อง เบิ่งอีแม่ ลาวอยู่ไปจังซี่แหละครับ เดี๋ยวเราถามอีแม่ก่อน อีแม่ขายจักปีแล้ว
แม่ขายได้ อุ้ย หลายปีอยู่ดิลูก
เตี้ย
หลายปีอยู่ ประมาณ 2-3 ปีพุ้นล่ะ
โอ้ 2-3 ปีแล้ว ก็ถือว่าได้ใช้ได้สอยไปเนาะแม่เนาะ
แม่น
ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ ออกกำลังกายไปเนาะ
อยู่ซื่อเขาบ่มีผู้จ้างนี่ลูก เขาจ้างคนเกี่ยวข้าวนี่เขาว่า เจ้าสิไปหยัง เจ้าเฒ่าแล้ว เจ้าเกี่ยวบ่ทันดอก เจ้าจะไป เขาว่า เขาบ่จ้างแม่เลย แม่ก็ยอมรับว่าแม่เฒ่าแล้วเนาะ
ผมประทับใจแต่ว่ามันมีหมดทุกอย่างอะ รถนี่แม่ อ๋อ
สากกระเบือจะได้รถ
เออ น้ำปูก น้ำปลา ผงชูรส น้ำมูก น้ำมัน โอ้ย หมดตัวอย่าง
ไปเฮามีหัวยาทันใจอยู่ ถือว่า
ใส่
ยาทันใจ
ยาทันใจก็มีติเดี๋ยวนี้
มี
โอ้ ซุมประเภทยาก็มีพี่น้อง
ยาทันใจ นี่ ให้ผู้ใดปวดหัว
ยาทันใจก็มี
บ้า
หมากดันคือหมากหยังนี่แม่
หมากแซวตัวลูก
หมากแซว หมากบกก็มี หมากม่วงดองก็มี โอ้ย ดีแท้อ๋อ หมากพริกแห้งพริกหยัง เอาแม่ เอาลูกไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายแม่
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ย แม่คือดีแท้เนาะ อ๋อ นี่โต๊ะเรานั่งก็มี ไปหม่องใดก็ไปนั่งหุ้มนั่นแหละว่าเด้
แม่น คันแม่ปวดขาเบี่ยงขวานี่แม่ลูก
เจ้
แม่เป็นเบาหวานมามุ่ง 4 ปีหรือ 5 ปี
โอ้
กินยาเบาหวาน
โอ้โห
ว่าหันไปนอนอยู่อุดร 11 มื้อลูก
โอ้
เลือดบ่แล่นเข้าหัวใจ เหยียบมันตาย
อีหยังในมะขามขั่วตินี่
แม่น
โอ้ย ในมะขามขั่วมี ซื้อไปฝากเมียซะเนี่ยบ่นี่
เอาแม่ 10 บาทนี่เลย
โอ้ย
โอ้ย
จะไม่เห็นใหญ่
บ่มีแขวดอกแม่เอ้ย เอาแม่ครับผม
ไป ขอบคุณหลายๆ
โอ้ย หมานๆ นี่แม่ สุขภาพแข็งแรง
สิตกเด้อนั่น
สุขภาพแข็งแรง
ครับ ขอบคุณ
โอ้
ถ้าลางคนบ่จอดนี่